อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องของคืนนี้และมีฟุตบอลเตะกันอยู่3คู่จริงๆก็3จริงมันมี4แต่อีกคู่นึงมันเตะจบไปแล้วครับคือฟิออ เรติน่าเข้าชิงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ไปแล้วครับก็เดี๋ยววันนี้ครับจะมาพูดถึง3คู่ที่เตะวันนี้นะครับยูโรป้านะครับแล้วก็มีคอนเฟอเรนซ์ด้วยก็มีกิมมิคอยู่3เรื่องที่น่าสนใจในแต่ละคู่นะครับก็ประมาณนี้ฝากและฝากแชร์หน่อยครับ คลิปนี้เดี๋ยวเริ่มที่ยูโรป้าลีกกันเลยครับรายการใหญ่หน่อยก็มี2คู่ซึ่งคู่หนึ่งมันก็อาจจะจบเกมแรกมาแบบว่าผลการแข่งขันค่อนข้างชัดเจนนั่นคือไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นชนะแอสโรม่ามา 2-0 นะครับแถมมันความเซียนคือไปชนะบ้านเขาซะด้วยครับก็เกมนี้กิมมิคสำคัญนะครับก็คงเป็นแค่เรื่องของการรักษาการไม่แพ้ใครต่อเนื่องของทาง ชาบีอลอนโซนะครับซึ่งผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นลักษณะที่ โอกาสการโดนยิงในบ้านเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่ก็น่าจะโดนยิง ยากแน่ๆซึ่งถ้าเกิดการเก็บคลีนชีทได้ก็หมายถึงว่าพวกเขาไม่แพ้ก็มองว่าเกมนี้กิมมิคที่เป็นน่าสนใจคือนี่คือน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บคลีนชีทและก็รักษาสถิติใหม่ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นต่อไปที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิ่งในลีกนี่คือว่าเหลือ2เกมว่าแม่งมึงไม่แพ้เลยโคตรสุดยอดเลยขนาดแม่งตามหลังก็กลับมาชนะได้ ก็ถือว่าพวกเขายังอยู่ในเส้นทางการสร้างสถิติโคตรเท่ของฤดูกาลนี้หลังจากคว้าแชมป์นะครับส่วน อีกหนึ่งข้อกิมมิคไปอยู่คู่ของอตาลันต้าเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซย์นะครับ เกมแรกมันจบมา 1-1 ผมมองที่อตาลันต้านะเป็นทีมที่นักเตะถูกส่งออกไปเยอะนะครับก็ยังคงมีผู้เล่นที่เป็นแกนยืนได้อยู่หลายๆคนผมว่าปีนี้ถ้าเขาเข้าชิงด้วยเนี่ยนักเตะในทีมเนี่ยน่าจะถูกผ่องถ่ายไปอีกมูลค่าสูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะ ทำให้ทีมเนี่ยมีผลกำไรที่เยอะขึ้นก็แต่ว่าพวกเขา อาจจะหวังการเข้าชิงซึ่งก็เล่นในบ้านด้วยก็คิดว่าพวกเขาจะมีความเป็นไปได้อยู่ ก็คิดว่ากิมมิควันนี้คือถ้าเกิดว่า ทางทีมจากอิตาลีเข้าชิงก็จะเป็นการเข้าชิงใน2รายการด้วยซ้ำก็คือทั้งยูโรป้าแล้วก็ทั้งคอนเฟอเรนซ์ค่าสัมประสิทธิ์แม่งก็เลยเยอะไงนะครับ ก็คิดว่าคงจะเป็นลักษณะแบบนี้ปิดท้ายครับอีกหนึ่งกิมมิคเป็นข้อที่3นะครับไปอยู่ที่คู่ของแอสตันวิลล่าเจอโอลิมเปียกอสครับแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ลำบากหน่อยครับถ้ามองกันตรงๆนะคือว่าโอกาสในการเข้าชิงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเปิดกว้างมากนักโอเคกับเกมโอลิมเปียกอสมาก็อาจจะเป็นแบบนึงแต่ผมเชื่อว่า เกมนี้ จุดเสน่ห์ของแอสตันวิลล่าจะไปอยู่ที่เกมรับนะครับ เกมรับจะไหวไหมอันนี้ปัญหาสำคัญเลยซึ่งทีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าในช่วงแรกๆของอูไนเอเมรี่เกมรับก็เลยมีผ่องมีแผ่วบ้างนะครับแต่พอได้จุดที่ลงตัวเนี่ยก็เริ่มจะดูดีขึ้นในตำแหน่งต่างๆนะผมเชื่อว่าปัญหาเกมรับน่าจะยังเป็นปัญหาของวิลล่าและเกมนี้วิลล่าน่าจะเก็บคลีนชีทยากก็กิมมิคสำคัญคือเกมรับจะไหวไหมอย่าปล่อยให้เอมิเอโนมาติเนสหนักคนเดียวสิก็ อีกหนึ่งคลิปนะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเป็นเรื่องของคืนนี้และมีฟุตบอลเตะกันอยู่3คู่จริงๆก็3จริงมันมี4แต่อีกคู่นึงมันเตะจบไปแล้วก็คือฟิออ เรติน่าเข้าชิงยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ไปแล้วครับก็ เดี๋ยววันนี้ครับจะมาพูดถึง3คู่ที่เตะวันนี้นะครับยูโรป้านะครับแล้วก็มีคอนเฟอเรนซ์ด้วยก็มีกิมมิคอยู่3เรื่องที่น่าสนใจในแต่ละคู่นะครับก็ประมาณนี้ฝากและฝากแชร์หน่อยครับ คลิปนี้เดี๋ยวเริ่มที่ยูโรป้าลีกก่อนเลยครับรายการใหญ่หน่อยก็มี2คู่ซึ่งคู่หนึ่งมันก็อาจจะจบเกมแรกมาแบบว่าผลการแข่งขันค่อนข้างชัดเจนนั่นคือไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นชนะแอสโรม่ามา 2-0 นะครับแถมเป็นความเซียนคือไปชนะบ้านเขาซะด้วยครับก็เกมนี้กิมมิคสำคัญนะครับก็คงเป็นแค่เรื่องของการรักษาการไม่แพ้ใครต่อเนื่องของทาง ชาบีอลอนโซนะครับซึ่งผมเชื่อว่าก็คงจะเป็นลักษณะที่ โอกาสการโดนยิงในบ้านเนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างยากอยู่ก็น่าจะโดนยิง ยากแน่ๆซึ่งถ้าเกิดการเก็บคลีนชีทได้ก็หมายถึงว่าพวกเขาไม่แพ้ก็มองว่าเกมนี้กิมมิคที่เป็นน่าสนใจคือนี่คือน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บคลีนชีทและก็รักษาสถิติใหม่ของไบเออร์ เลเวอร์คูเซ่นต่อไปที่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับยิ่งในลีกนี่คือว่าเหลือ2เกมว่าแม่งมึงไม่แพ้เลยโคตรสุดยอดเลยขนาดแม่งตามหลังก็กลับมาชนะได้ ก็ถือว่าพวกเขายังอยู่ในเส้นทางการสร้างสถิติโคตรเท่ของฤดูกาลนี้หลังจากคว้าแชมป์นะครับส่วน อีกหนึ่งข้อกิมมิคไปอยู่คู่ของอตาลันต้าเจอกับทางด้านของโอลิมปิกมาร์กเซย์นะครับ เกมแรกมันจบมา 1-1 ผมมองที่อตาลันต้านะเป็นทีมที่นักเตะถูกส่งออกไปเยอะนะครับก็ยังคงมีผู้เล่นที่เป็นแกนยืนได้อยู่หลายๆคนผมว่าปีนี้ถ้าเขาเข้าชิงด้วยเนี่ยนักเตะในทีมเนี่ยน่าจะถูกผ่องถ่ายไปอีกมูลค่าสูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือน่าจะ ทำให้ทีมเนี่ยมีผลกำไรที่เยอะขึ้นก็แต่ว่าพวกเขา อาจจะหวังการเข้าชิงซึ่งก็เล่นในบ้านด้วยก็คิดว่าพวกเขาจะมีความเป็นไปได้อยู่ ก็คิดว่ากิมมิควันนี้คือถ้าเกิดว่า ทางทีมจากอิตาลีเข้าชิงก็จะเป็นการเข้าชิงใน2รายการด้วยซ้ำก็คือทั้งยูโรป้าแล้วก็ทั้งคอนเฟอเรนซ์ค่าสัมประสิทธิ์แม่งก็เลยเยอะไงนะครับก็คิดว่าคงจะเป็นลักษณะแบบนี้ปิดท้ายครับอีกหนึ่งกิมมิคเป็นข้อที่3นะครับไปอยู่ที่คู่ของแอสตันวิลล่าเจอโอลิมเปียกอสครับแอสตันวิลล่าเนี่ย ก็ลำบากหน่อยครับถ้ามองกันตรงๆนะคือว่าโอกาสในการเข้าชิงเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเปิดกว้างมากนักโอเคกับเกมโอลิมเปียกอสมาก็อาจจะเป็นแบบนึงแต่ผมเชื่อว่า เกมนี้ จุดเสน่ห์ของแอสตันวิลล่าจะไปอยู่ที่เกมรับนะครับ เกมรับจะไหวไหมอันนี้ปัญหาสำคัญเลยซึ่งทีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาบาดเจ็บรุมเร้าในช่วงแรกๆของอูไนเอเมรี่เกมรับก็เลยมีผ่องมีแผ่วบ้างนะครับแต่พอได้จุดที่ลงตัวเนี่ยก็เริ่มจะดูดีขึ้นในตำแหน่งต่างๆและผมเชื่อว่าปัญหาเกมรับน่าจะยังเป็นปัญหาของวิลล่าและเกมนี้วิลล่าน่าจะเก็บคลีนชีทยากก็กิมมิคสำคัญคือเกมรับจะไหวไหมอย่าปล่อยให้เอมิเจโนมาร์ติเนสหนักคนเดียวสิก็ อย่าปั้นเยอะนะครับเกมรับช่วยหน่อยนะครับอ่ะประมาณนี้คลิปนี้สั้นๆนะครับก็มี3กิมมิคที่น่าสนใจคือนี้ก็ดูกันยาวๆ3คู่นะครับ ถ้าจะเป็นยังไงต่อไปก็ว่ากันไปเนาะซึ่งสัปดาห์นี้ฟุตบอลยังแข่งขันกันเหมือนเดิมนะครับมีให้ดูกันเยอะเดี๋ยวศุกร์พรุ่งนี้ก็เริ่มเลยนะครับมีบอลไทยนะครับ BBG เนาะแล้วก็จะมี บอลอังกฤษด้วยนะถ้าเกิดยังไงมีก็จะมาฝากกันพรุ่งนี้ฝากติดตามเหมือนเดิมครับไลค์แชร์หน่อยพรุ่งนี้อาจจะมีบรรยากาศมาฝากจากที่สนาม BG ครับบ๊ายบาย